สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิไลลักษณ์ แก้ววิเศษ จะมานำเสนอเกี่ยวกับคำศัพท์พหุวัฒนธรรมจำนวน ยี่สิบ คำดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความแตกต่างที่ไม่เท่าเทียม หมายถึงการกำหนดและแบ่งสถานะของคนในสังคมได้อย่างชัดเจน และตายตัว คือการเป็นเจ้า การเป็นสามัญชน การเป็นไพร่ ในทำนองเดียวกัน สังคมระบบวรรณะหรือสังคมภายใต้ระบอบอาณานิคม คนในสังคมจะถูกกำหนดสถานะสูงต่ำไว้อย่างชัดเจน และกลุ่มคนในแต่ละกลุ่มย่อมมีวัฒนธรรมประจำกลุ่มที่ชัดเจน สอง เสรีนิยมพหุนิยม หมายถึงการรวมกลุ่มกันของปัจเจกบุคคลผ่านความสนใจร่วมกัน ปัจเจกบุคคลเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จะกำหนดสิ่งต่างๆในชีวิตของตนเอง และสามารถแข่งขันกันเพื่อได้ประโยชน์ส่วนตนได้อย่างเสรี เพราะเป็นหนทางในการบรรลุถึงศักยภาพของแต่ละบุคคลได้ สาม วัฒนธรรมข้ามชาติ หมายถึงปรากฏการณ์ทางสังคมที่กลุ่มคนต่างติดต่อเชื่อมโยงผ่านความสัมพันธ์ทางการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่ภายในดินแดนของรัฐชาติใด แต่ติดต่อเชื่อมโยงข้ามอาณาเขตของรัฐชาติสมัยใหม่ อาศัยเทคโนโลยีสื่อสารเข้ามาช่วยในการติดต่อ ทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น สี่ อัตลักษณ์แบบพลเมือง คือรัฐส่งเสริมวัฒนธรรมแบบพลเมืองที่ทุกคนไม่ว่าจะมาจากพื้นฐานชาติพันธุ์ใดย่อมมีสิทธิเท่าเทียมกัน พลเมืองทุกคนย่อมรับวิถีชีวิตหลักของสังคมนั้น รัฐไม่มีนโยบายให้ความสำคัญต่อชาติพันธุ์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ให้ความสำคัญเท่าเทียมกัน เน้นการมองข้ามความแตกต่างทางชาติพันธุ์ ห้า ลัทธิชาตินิยม คืออุดมการณ์ที่สร้างและบำรุงรักษาชาติในลักษณะที่เป็นมโนทัศน์ แสดงอัตลักษณ์ของกลุ่มมนุษย์ และการชื่นชมความยิ่งใหญ่ของชาติตนเอง ล้วนจัดว่าเป็นคุณค่าพื้นฐานของความเป็นชาตินิยม หก แนวคิดอนุรักษ์นิยม โดยทั่วไปหมายถึง คติ จารีต ทัศนะทางการเมือง ที่ต้องการรักษาสิ่งต่างๆ ที่ดำรงอยู่ไว้เช่นเดิม ด้วยความเชื่อที่ว่าสิ่งสิ่งนั้นดีงามในตัว หรือดีกว่าทางเลือกแบบอื่นๆ เป็นสิ่งที่มั่นคง ปลอดภัย และไว้วางใจรักใคร่ แนวคิดอนุอนุรักษ์นิยมจึงเป็นทัศนะต่อสังคมวัฒนธรรมทางการเมือง เช่น มุ่งรักษาประเพณี เจ็ด การกลืนกลายทางวัฒนธรรม คือการโต้ตอบทางการเมืองต่อสถานการณ์ในด้านที่เกี่ยวกับความแตกต่างของชาติพันธุ์ ที่เป็นนโยบายในการส่งเสริมการกลืนชนกลุ่มน้อยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของชนหมู่มาก มักจะเป็นคำที่ใช้กับชนอพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนใหม่ เช่น กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกา แปด เสรีนิยม คือจะเน้นการยอมรับและชื่นชมความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ยังอยู่ในระดับผิวเผิน มุ่งเน้นที่กิจกรรมสร้างความเข้าใจระหว่างกลุ่ม การลดความขัดแย้งเพื่อให้คนกลุ่มใหญ่และคนกลุ่มน้อยอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข โดยผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมการยอมรับและการเคารพความแตกต่างทางเชื้อชาติ วัฒนธรรม ประเพณี และภาษา เป็นต้นค่ะ เก้า ความพิการ หมายถึง พฤติกรรมการต่อต้านผู้พิการ พฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ต่างๆ หรือเกิดขึ้นเป็นเพียงบางครั้งเสมอไป แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา คนปกติที่ไม่มีความพิการบางคนคิดว่าความพิการเป็นสิ่งที่แย่ พวกเขาไม่ได้กระทำโดยคำพูดเสมอไป แต่พวกเขาเหยียดคนพิการด้วยการกระทำวิธีต่างๆ เช่น ไม่ยอมรับคนพิการเข้าเรียน ทำงาน แสดงความรังเกียจต่อคนพิการ หรือหนักสุดถึงขั้นทำร้ายผู้พิการทางด้านจิตใจ และร่างกายเป็นต้นค่ะ สิบ ความยุติธรรม เป็นแนวคิดเกี่ยวกับความถูกต้องตามศีลธรรมบนพื้นฐานของจริยธรรม ความสมเหตุสมผล กฎหมาย กฎหมายธรรมชาติ ศาสนา ความเที่ยงธรรม และความเป็นธรรม ตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายโดยคำนึงถึงสิทธิที่ไม่สามารถโอนให้แก่กันได้ โดยปราศจากการเลือกปฏิบัติเพราะเหตุแห่งเชื้อชาติ เพศ รสนิยมทางเพศ อัตลักษณ์ทางเพศ แหล่งกำเนิด สีผิว ชาติพันธุ์ ศาสนา ความพิการ อายุ ความยากดีมีจน และลักษณะประการอื่น สิบเอ็ด ความเสมอภาค คือการที่ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างด้านเชื้อชาติ สีผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความเชื่อทางการเมือง สถานภาพการเกิด หรือสถานภาพอื่นๆ สิบสอง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คือคุณสมบัติ จิตใจ สิทธิเฉพาะตัวที่พึงสงวนของมนุษย์ทุกคน และรักษาไว้ไม่ให้บุคคลอื่นมาล่วงละเมิดได้ การถูกละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จึงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการคุ้มครอง และได้รับความยุติธรรมจากรัฐ สิบสาม โลกาภิวัตน์ แนวความคิดหลากหลายทางวัฒนธรรม จะได้รับการสนับสนุนจากระบบทุนนิยมเสรีก็ตาม แต่ปฏิบัติการของทุนนิยมในโลกโลกาภิวัตน์ได้สร้างปรากฏการณ์สำคัญ ซึ่งกลายเป็นกระแสตอบโต้ และขับเน้นให้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีมิติที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น กล่าวคือ ในระดับมหภาคเกิดปรากฏการณ์สำคัญสองประการ ได้แก่ หนึ่ง ทุนผูกขาดข้ามชาติไร้พรมแดน สอง วัฒนธรรมผูกขาดข้ามชาติไร้พรมแดน สิบสี่ แนวคิดวิพากษ์นิยม หมายถึง การให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์โครงสร้างทางสังคมที่ไม่เป็นธรรม รวมทั้งอุดมการณ์ทางการเมือง และสภาพการเมืองที่เป็นบ่อเกิดแห่งโครงสร้างที่ไม่เท่าเทียม เช่น การเหยียดหยามทางเชื้อชาติ ความยากจน ที่เป็นผลพวงมาจากการถูกเลือกปฏิบัติในการเหยียดสีผิวเป็นต้น สิบห้า คนชายขอบ คือ กลุ่มคนที่เสียเปรียบในสังคม ได้แก่ ผู้คนที่มีชีวิตอยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางทั้งในทางภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม คนชายขอบอาจเป็นกลุ่มคนที่ละทิ้งวัฒนธรรมเดิมของตนบางส่วน และยังไม่เป็นที่ยอมรับในวัฒนธรรมโลกสมัยใหม่ สิบหก ความเคารพซึ่งกันและกัน คือ การไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ให้การเคารพแก่คน หรือกลุ่มคนที่อ่อนแอกว่า รวมไปถึงมีการเปิดเผยจุดยืน วัตถุประสงค์ อุดมการณ์ของตน เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ ลดความขัดแย้งระหว่างกัน สิบเจ็ด อัตลักษณ์ หมายถึง ลักษณะเฉพาะที่แตกต่างและมีความหมายไปถึงผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มบุคคลนั้น ลักษณะพิเศษที่มีผลประโยชน์พิเศษ เช่น ชาวเขามีผลประโยชน์เฉพาะทางของเขา เช่น การอพยพเปิดพื้นที่ทำกินใหม่บนพื้นที่สูง หรืออื่นๆ สิบแปด การปฏิรูปสังคม คือ รูปแบบที่พึงปรารถนาและมีลักษณะเชิงวิพากษ์มากที่สุด มุ่งปฏิรูปสังคม ผ่านการศึกษาโดยปรับหลักสูตร ให้เน้นการสอนทักษะการปฏิบัติทางสังคม ส่งเสริมพหุวัฒนธรรม ให้อิสระในการกำหนดวิถีชีวิต สอนให้ผู้เรียนวิเคราะห์การกดขี่ในสังคม และกระตุ้นให้ลุกขึ้นมากระทำการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สังคมมีความเป็นประชาธิปไตยและเป็นธรรมมากขึ้น สิบเก้า บรรทัดฐาน ในทางสังคมวิทยาหมายถึงพฤติกรรมและบทบาทภายในสังคม หรือกลุ่มคำนี้มีการจำกัดความว่า เป็นกฎซึ่งกลุ่มใช้สำหรับแยกแยะค่านิยม ทัศนคติ และพฤติกรรมที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม กฎดังกล่าวอาจบอกอย่างชัดเจน หรือเป็นนัยก็ได้ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามบรรทัดฐานของสังคม อาจได้รับการลงโทษอย่างรุนแรง ซึ่งอาจนำไปสู่การกีดกันออกไปจากกลุ่ม ยี่สิบ ค่านิยม คือความคิด พฤติกรรม และสิ่งอื่นที่คนในสังคมหนึ่งเห็นว่ามีคุณค่าจึงยอมรับมาปฏิบัติและหวงแหนไว้ ค่านิยมมักเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัยและความคิดเห็นของคนในสังคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ